ไปดูบรรยากาศการถวายความอาลัยนะฮะ
ครับ
สมเด็จพระพันปีหลวงก่อนนะครับวันนี้เนี่ยนะฮะคุณบุ๋มปนัดดาเนี่ยตอนนี้เปิดโรงครัวที่ท้องสนามหลวงแล้วนะครับ
ฮะ ครับ
ก็บอกว่าจะขอถวายงานด้วยหัวใจนะฮะ นี่นะครับเที่ยงวันนี้ดรปนัดดาวงผู้ดีหรือคุณบุ๋มปนัดดาเนี่ยนะครับจัดตั้งโรงครัวมูลนิธิองค์กรทำดีนะครับจัดเลี้ยงอาหารและน้ำดื่มแก่ประชาชนที่เดินทางมาถวายสักการะนะครับ ดรปนัดดาบอกว่าการมีโอกาสร่วมเป็นจิตอาสาในครั้งนี้ ก็เป็นความตั้งใจอย่างแรงกล้าของเธอและคณะเพื่อร่วมถวายความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้
ครับ
ในครั้งนี้เนี่ยได้รับอนุญาตให้ตั้งโรงครัวภายในบริเวณสนามหลวงนะฮะ เพื่อจะทำอาหารและเครื่องดื่มพร้อมทั้งน้อมถวายเป็นพระอาหารพระราชทาน เช่นเดียวกับทุกครั้ง จุดให้บริการก็อยู่บริเวณท้องสนามหลวงเลยนะครับใกล้จุดลงทะเบียนฝั่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ จะมีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนเมนูอาหารในแต่ละวันเพื่อให้ประชาชนได้รับความสะดวกสบายและมีความหลากหลาย ตอนนี้ศิลปินและดาราหลายท่านได้ร่วมแรงร่วมใจนะครับเข้ามามีส่วนร่วมในการเป็นจิตอาสา วันนี้คุณเปิ้ลนาคอนก็นำขนมจีน หนึ่งพัน ชุดมาร่วมแจกจ่าย และศิลปินท่านอื่นก็ร่วมแรงร่วมใจด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ครับ
ประชาชนทั่วไปก็นำผลไม้และของรับประทานต่างๆมาร่วมแจกจ่ายกันด้วยเช่นกล้วยหอมจำนวนมากนะครับทุกคนที่มาถวายสักการะจะได้รับประทานแล้วก็แข็งแรงกันอย่างทั่วถึง ก็วางแผนว่าจะตั้งโรงครัวจิตอาสาอย่างน้อยเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือน เพื่อเอ่อให้ประชาชนเนี่ยได้รับความสะดวกอย่างที่บอกไปนะครับ
ครับ
แล้วก็ จะจัดไปนานขนาดไหนนี่ก็จะดูจำนวนประชากรที่เดินทางมาด้วยนะฮะทีมงานก็อยู่ประจำทุกวันตั้งแต่
ครับ
สิบโมงเช้าจนถึงเย็น ฟังเสียงดรปนัดดาวงศ์ผู้ดีครับ
ก็ได้รับโอกาสนะคะให้มาตั้ง โรงครัวข้างในค่ะทำถวายนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือจะได้เป็นอาหารพระราชทาน เหมือนเหมือนทุกที่ค่ะก็คือพวกเราก็จะกลายรวมใจเป็นหนึ่งเดียวเป็นจิตอาสากันทุกๆคนค่ะตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่ท้องสนามหลวงเลยนะคะจุดลงทะเบียนฝั่งธรรมศาสตร์ค่ะนะคะก็สามารถมาตรงนี้ได้ค่ะก็ ส่วนอาหารก็จะสลับสับเปลี่ยนกันในทุกๆวันค่ะเพราะว่า เพื่อนพี่น้องดาราหลายๆคนค่ะก็อยากจะมาร่วมเป็นหนึ่งเดียวกับเราด้วยนะคะก็จะมีพี่น้องประชาชนหลายคนก็อยากจะมาร่วมตรงนี้ด้วยกับทางบุ๋มนะคะก็เลยเอ่ออย่างเช่นวันนี้ก็จะมีกล้วยหอมค่ะมาแบบล็อตใหญ่เลยนะคะแจกเรียกได้ว่าน่าจะทุกคนสามารถทานได้ทุกคนเลยค่ะก็ได้รับโอกาสนะคะให้มาตั้ง
อ่ะ คุณปนัดดาเลี้ยงอาหารนะฮะ
ครับ
คุณบิลลี่โอแกนก็ขอเลี้ยงกาแฟกันแล้วกัน
อ่า
นะฮะบริเวณจุดคัดกรองท้องสนามหลวงครับนะก็มีทั้งจิตอาสามาร่วมงานกันแล้วก็มีการจัดเต็นท์พระราชทานมอบอาหารเครื่องดื่มและบริการทางการแพทย์นะครับคุณบิลลี่มิตรกลินโอแกนหรือบิลลี่โอแกนนะครับ
ครับ
เป็นตัวแทนจิตอาสาวันนี้ทำหน้าที่มอบเครื่องดื่มให้กับประชาชนนะครับคุณบิลลี่โอแกนบอกว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงมีพระมหากรุณาธิคุณโปรดให้จัดอาหารและเครื่องดื่มพระราชทานแก่พี่น้องประชาชนที่มาร่วมถวายความอาลัย รวมทั้งตั้งจุดบริการด้านสุขภาพสำหรับผู้ที่มีอาการเจ็บป่วยหรือจำเป็นต้องได้รับการดูแลเบื้องต้นนะฮะ การจัดเลี้ยงพระราชทานลักษณะนี้ก็ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องในทุกโอกาสสำคัญไม่ว่าจะเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาหรือพระราชพิธีต่างๆนะฮะอ่ะทีนี้ฟังเสียงคุณบิลลี่โอแกนมาครับ
แต่โดยปกติแล้วเนี่ย อาหารพระราชทานเราจะมาตลอดอยู่แล้วนะครับ ในทุกวันเฉลิมพระชนมพรรษาหรือวันสำคัญนะครับที่มีพระราชพิธีหรือมีการเสด็จ หรือมีประชาชนมาที่นี่ในโอกาสวันสำคัญเราก็จะมาตลอด แล้วก็ไม่ได้มีเฉพาะกาแฟอย่างเดียว นะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานอาหาร เครื่องดื่มนะครับ แล้วก็การดูแลมีเต็นท์ของดูแลสุขภาพด้วยสำหรับใครๆที่เกิดจะเจ็บป่วยหรือว่ามีต้องการยานะครับ แต่โดยปกติแล้วเนี่ย
นี่นะฮะก็มีทั้งอาหารมีทั้งเครื่องดื่ม
ครับ
มียารักษาโรคด้วยนะครับพี่น้องประชาชนก็ไม่ใช่เฉพาะแค่กรุงเทพโดยเฉพาะพี่น้องจากต่างจังหวัดเนี่ยก็หลั่งไหลกันมานะฮะ
โอ้ตอนนี้ตัวเลขที่เดินทางเข้ามาสักการะนะครับพี่ติ่งประมาณตกวันละ
ครับ
สามพัน คน
นี่แหละฮะ
อันนี้ตัวเลขนะที่ทางกรุงเทพแจ้งมานะฮะแล้วก็ตอนนี้เชื่อว่ายังมีอีกเยอะที่กำลังเดินทางเข้ามาที่กรุงเทพมหานครท้องสนามหลวงนะฮะ
นะฮะ ก็นี่